ขั้นตอนการสวยแบบฉบับคุณเจ้าหญิงนะคะ กว่าที่เราจะสวยได้ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นเราต้องการแรง support จากทุกคนเยอะๆนะคะ เย้
ปิดตำนานของคนที่จะโดนบอกว่าหลับตลอดเวลา
พังตัวไง
ตื่นแล้วไอ้ใครไม่ได้หลับค่ะน้องแกล้งหลับอีกแล้ว
เอ้ยตายตาดำน้อย
เขาแอบค่ะเขาไม่ได้หลับ
สวัสดีค่ะ
นั่งฟังมาหลับ ทุกวัน
ตีว่าอะไรว่าอะไร
นั่งถ่าย TikTok คนเดียว
ระหว่างรอไปขึ้นโชว์ค่ะ ตอนนี้คือแซนก็กำลังหาคอนเทนต์ทำระหว่างรอไปขึ้นโชว์ไปเจอน้องๆ โรงเรียนนครสวรรค์นะคะ พี่ชาลีมาช่วยแซนพูดหน่อยเลย
วันนี้เรามา school tour เป็นที่แรกที่นครสะสะวะวะวะ
เออ Road to Heaven เป็น school tour ครั้งแรกของเรานะคะ ก็ตื่นเต้นมากๆเลยจะได้เจอน้องๆแบบใกล้ชิด ตอนเด็กๆใช่ไหมเราก็แบบอยู่โรงเรียนมาก่อนแล้วเราก็จะตื่นเต้นเหมือนกันเวลาแบบมีศิลปินหรือพี่ดารามาโรงเรียนนะคะ
โรงเรียนพี่ไม่เห็นมีนะ พี่เนี่ยแหละดาราในโรงเรียน
อ่ะปังมาก ซึ่งแซนก็รู้สึกว่าได้สานฝันเหมือนกันนะ แบบเราไม่ใช่คนดูแลแต่เราเป็นคนที่แบบไปหาน้องๆแทนมันก็เออมันก็ตื่นเต้นเหมือน
เหมือนเราโตเนาะเราโตแล้ว vlog หน่อย vlog FELIZZ เร็ว
เฮ้ยสวัสดีครับ FELIZZ ทุกคนนะฮะ คืออยากจะบอกว่า
น้องสวยมากๆพูด
กำลังจะพูดวันนี้น้องสวยกันทุกคนวันนี้เหมือนเช่นเมื่อกี้คุยกับเชลซีแล้วว่าโจทย์ในการแต่งหน้าในวันนี้คือทำให้ดูเด็กกว่าน้องๆเด็กนักเรียน ซึ่งถามว่าประสบความสำเร็จไหมวันนี้พี่ว่าประสบความสำเร็จนะ
เออ
ดูเด็กลงไปอีกน้องๆมัธยมเนี่ยดูโตกว่าเลย เราดูเป็นเด็กประถม
หรอเลย
ใช่
ไม่ใช่อนุบาลเหรอ
อืม
เอ้ย FELIZZ จะมีคอนเสิร์ตแล้วไหมอ่ะเนี่ย
อุ้ย
ใช่เหรอ
คุณพี่อยู่ spoil อ่ะ
จริงปะ
เออ
หรอ
รู้ไหมเนี่ยจอง
ไม่รู้
ดูรีบรีบฟังเพลงเยอะๆจะได้ร้องตามได้ในงานคอนเสิร์ต
แต่อย่างน้อยร้องถูก
ร้องถูกอะไรมันงื้อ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 
พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับ FELIZZ
อยู่ทุกที่จริงๆบอกแล้ว FELIZZ คนที่เจ็ดเนี่ย
FELIZZ คนที่เจ็ด
ค่ะตอนนี้นะคะเรามา school tour กันที่โรงเรียนสงวนหญิงจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ แล้วตอนนี้กำลังจะทำผมและแต่งหน้านะคะ เมื่อกี้ไป sound check มาค่ะ ก็ได้รับเสียงตอบรับดีมากเพราะว่าคือน้องๆมาดูเหมือนเป็นโชว์แล้ว <laughs> ขออนุญาตลาไป get ready แล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
วันนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไม school tour วันนี้เอง
มากนะ
โอมเองกับพี่มาร์กเนี่ยมาโชว์สามเพลง ซึ่งเราพาแดนเซอร์มาหกคน นี่เร็วๆหางเครื่องหางเครื่องอยู่ข้างๆมานี่
เดี๋ยวมะม่วงจะสอนมะนาวเต้นนะคะ มา
เดี๋ยวมากอกเต้นตาม
โอเคได้มะม่วงกับมะนาวสอนแล้ว
มะกอก
เต้นตามได้อ่ะเริ่มที่หนึ่งแล้วก็ลงซ้ายก่อนซ้าย
ซ้ายก่อน
เอวซ้ายมะกอกมีเอวเปล่า แล้วเสร็จปุ๊บมะกอกก็เอามือขวาลงด้วยเอวขวาด้วยแล้วลงพร้อมกันแล้วไปบิดเป็นลูกบัวแบบนี้
อ๋อ
ที่ขา แล้วมือยังติดรองพื้นอยู่เลย แล้วเสร็จปุ๊บมันก็กระดานขึ้นมาด้วยข้างซ้ายเหมือนเดิมซ้ายขวา แล้วก็วางลงที่ซ้ายแตะมือ
มือแล้วก็หมุนจำได้
แล้วค่อยหมุนใช่หนึ่งสองสามเธอทำใจฉันวางอยู่แค่สี่ลงตรูความในใจ
ไม่ใส่
ล้น
แล้วก็อันใส่ทับอันนี้ไงมันจะได้แบบไม่บาง
ปล่อยให้การเต้นเป็นเรื่องของเด็กๆดีกว่านะครับให้เด็กเขาโตเดี๋ยวโอมไป โอมขอเดินสายร้องต่อไป
วันนี้เรามาโชว์เพลงอะไรบ้างเอแคร์ เอ้ยเพลงสอบอ๋อโอเคเออเออเออสร้อยอันไหนอ่ะช่วยกันเลือกเออนี่อ่ะความเป็นผู้หญิงอ่ะเนาะเราก็ต้องช่วยกันเลือกสร้อย
เราต้องช่วยกันเลือกแล้วช่วยกันทำมาหากินเราต้องเขาเรียกว่าอะไรเกื้อเกื้อเกื้อหนุน
ช่วยเหลือเกื้อกูล
ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
ถ้าเราไม่ได้ภาษาไทยเราลองพูดภาษาอังกฤษอ่ะ
เกื้อกูล
โอเค
เรามาช่วยเหลือเกื้อกูลกัน
โอเคสบายใจละ
ค่ะเรากำลังจะรอไปโชว์ซึ่งจัดเต็มมากงานนี้เรานั่งบนรถตู้เราเป็นการเตรียมพร้อมในรถตู้แล้วเสร็จปุ๊บพอเปิดตัวปุ๊บเราจะเปิดรถตู้ออกแล้วเราค่อยๆเดินลงไปทีละคนแบบสวยๆ
ไม่ละห้องพักกับเวทีอ่ะห่างกันประมาณห้าสิบเมตร
อันนี้คืออันนี้ดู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 อันนี้คือ
ใช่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 
นี่นะคะคือมันใกล้ชิดมากแล้วมันเป็นอะไรที่เขินมากแล้วตอนนี้คือถ้าเปิดแล้วแล้วพอเดี๋ยวเราออกไปแล้วน้องกล้องลงเลย
ไม่
เพราะว่าไม่รู้ว่าคือ
พี่ลิพี่ลิมาแนะนำตัว
ไม่รู้ว่าคือใครเว้ย
ออมเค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 เพราะวันนี้เรามาเป็น
อ๋อวันนี้เขาเป็นเสือ
อุ้ยถ้าให้จะเป็นเสื้อคงเป็น
บี จี เสื้ออันนั้น
เสื้อ
บอยอยู่เฟน
ค่ะ
นี่ไงเขินนะปิดก่อนเลย
เขาแบนเขาอันนี้คือมาให้กำลังใจหรือมากวนสมาธิแรงสองมากกว่า
มายุ่งกับสมาธิมาขอกินเป็ด
แอบแอบเก่งมาก
FELIZZ ขออะไร
ก็ขอน้องๆ FELIZZ ขึ้นมาโชว์กันเลยดีกว่า
ขอเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะพวกเรา FELIZZ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
วันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่เราหลับในรถ
ตื่นหรือยังครับหลังจาก
อาจจะยัง เอ้ย
ไม่เลย
อาจจะยังนะคะ
ไปเราไป sound check กันโอเค ตอนนี้เรามีผู้ชมวันนี้เรามีผู้ชมถึงสองคนครับ เออ
อาจจะยังนะ อาจจะยังนะ
วันนี้อยู่ school tour รอบที่สาม
อะไรนะ
ที่ระยองวิทยาจูอาร์เหรอระยองระยองระยอง วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้โชว์เพลงอัลบั้มที่ stage นี้ที่แรกเลยใช่ไหมใช่ เป็น performance เต็ม
ทุกจะได้เห็นเป็นที่แรกแบบว่าเต้นแบบเต้นเต็ม
ทุกคนจะชอบกันไหม
ขอให้ทุกคนชอบกันนะคะอย่าลืมมาแบบว่าเต้นเต้นด้วยกัน ผมเยอะฮัลโหล วอล์ก เสียงดังดีนะ เสียงดังดี
เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆรู้ว่าเพียงเธออยู่ตรงนั้นที่ไม่มีฉัน
ใครจะสู้ FELIZZ แต่วันนี้เจอแล้วสองคนที่จะสู้ FELIZZ
เธอ
สบายดีไหม เป็นคำถามที่ยังคงวนอยู่ซ้ำๆอยากรู้แค่เพียงเธออยู่ตรงนั้น ที่ไม่มีฉัน
ชีวิตเธอเป็นไงคิดถึงกันบ้างไหม ฉันยังคิดถึงเธออยู่ซ้ำๆรู้ว่าเพียงเธออยู่ตรงนั้นจะสุขใจกว่าฉัน อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนกับเมื่อตอนเรารักกัน
เดินแล้วแบบเสียบุคแบบมีบุคลิกแปลกๆอะไรเงี้ยเราสร้าง character เพื่อที่ว่าเออสำหรับการสัมภาษณ์งาน
กาลเทศะเนี่ยมันก็ต้องอาจจะต้องใช้ character ที่แตกต่างกัน
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมแล้วการมี character ที่ดีเนี่ยมันก็จะทำให้เราเข้า
ขอทราบสวัสดีค่ะพวกเรา FELIZZ ค่ะเพลงที่เราเพิ่งโชว์ไปนะคะ ก็เป็นเพลงเดบิวต์ของพวกเรา See Through นั่นเอง แต่วันนี้
ไม่ได้มาแค่เพลงเดียวอยู่
ถูกต้อง เพราะว่าอะไรคะเชลซีเพราะเราเพิ่ง comeback ไปนั่นเองค่ะ เราโชว์ที่นี่เป็นที่แรก คือ exclusive สุดๆ สุดๆ เพลงนี้เป็นเพลง dance เพราะฉะนั้นถ้าใครอยาก dance ไปกับพวกเราเนี่ย ฝากทำท่านี้หน่อย อย่างเดียวเลย
ทำนี้ทำนี้ทำนี้โอเคนะ นัดกันแล้วนะ
เย้ ขอเสียงกรี๊ดหน่อยเสียงกับ FELIZZ หน่อย
เย้เย้
ขอบคุณนะครับขอบคุณที่จอยกันนะครับ
จบไปแล้วกับ school tour ครั้งสุดท้าย แต่อาจจะมีใหม่ในปีหน้าๆหรือถัดไป แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วหนูเสียใจมากเลยเป็นที่ที่สุดท้าย ค่ะ รอซิงเกิลที่สามนะคะว่าออกเมื่อไหร่ก็ไปรอดูกันเลยค่ะ
โอ้ยเสียงเป็น
ครั้งสุดท้ายแล้วเป็นไงบ้าง
อยากมาอีกเรื่อยๆเลยค่ะ
ปีหน้าได้ยังคะ
สนุกสนุกอยากเจออยากจะเสียงเสียงกรี๊ดเยอะๆแบบนี้อีกตลอดไป เพราะว่าน้องๆน่ารัก
น้องน่ารักมาก เราเจอใหม่นะคะ
แล้วเราก็กินแซ่บเวอร์พี่ลี
แอมยำยำ
ได้กับ
FELIZZ พร้อมรับทุกงาน FELIZZ อยากไปหมดเลย หนูกลับมาในรอบหลายปี ก็รู้สึกดีค่ะ
กลับมาในรอบหลายปี
จบแล้วไงเรียนจบแล้ว แต่ว่าน้องๆน่ารักมากค่ะ
คือหนูอะไม่ได้เรียนมัธยม มันก็เลยห่างหายไปนานจาก moment อย่างนี้ ก็เลยแบบดีใจที่ได้มา
โอเค
สนุกมาก รู้สึกว่ากลับไปเป็นเด็ก เหมือนเรามาเป็นน้องแทนน้องแทนเราน้องเรา เจอกันที่ school tour ปีหน้านะคะ